สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล มื้อนี้วันพระกะสิป่วงๆในจังหน่อย <laughs> วันนี้นะคะ วันจันทร์แห่งชาติมื้อนี้ ยี่สิบสองเนาะ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้ก็วันแห่งความหวังอีกหลายๆคนคือกันก็หวังกับอัน แนวทางลาวพัฒนาเนาะเน้นย้ำนะคะว่าใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปพูดคุยตัวเลขสวยๆแบ่งปันตัวเลขกันเด้อพี่น้องจ๋าใครมีแนวเด็ดแนวดีแนวดังแนวแบบอุ้ยกินใจกันแบ่งปันกันแน่น้องพี่น้องเนาะเน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์คำนวณความน่าจะเป็นของแต่ละกูรูของแต่ละอาจารย์ของแต่ละสำนักเท่านั้นเหนือสิ่งอื่นใดก็กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่รับชมพี่เป้กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนคะว้ายเมื่อยดิว่าบ่ได้หายใจ <laughs> คลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องพี่เป้กับสีแบบว่า มัดรวมนะคะคลิปนี้ห้ากูรูชื่อดังนะคะคลิปนี้ห้ากูรูชื่อดังแต่ก็ยังมีแบบทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะส่วนชุดสรุปพี่เป้ลงไปแล้วนะส่วนชุดสรุปพี่เป้ลงไปแล้วนะคะก็เลื่อนดูได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าหลายๆคนก็ยังถามหาน้องเก่งอยู่เก่งเอ้ยบักหลาคำแพง ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับแนวทางที่ส่งมาให้นะคะสำหรับแอดเก่งนะคะหลายๆคนก็ถามพี่เป้ลาวพัฒนาของน้องเก่งอะไรแบบนี้เนาะค่ะน้องเก่งให้มา ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งลูดศูนย์และแปดนะคะศูนย์และแปด หกศูนย์ หกห้า หกแปด สามศูนย์ สามแปด สำหรับน้องเก่งนะคะทุกคนค่ะ หกศูนย์ หกห้า หกแปด สามศูนย์ และสามแปดใครชื่นชอบแนวทางน้องเก่งก็สายแคบแคบสายจดจดเอาไว้เปรียบเทียบกับอีกหลากหลายกูรูหลากหลายสำนักเนาะแล้วจะไปกันต่อที่ แอดความหวังเออแอดความหวังส่วนงวดที่ผ่านมาให้แปดศูนย์นะทุกคนเอ้ยหลายๆคนก็คือสิเห็นคลิปอยู่เนาะสำหรับแอดความหวังนะคะก็ให้มาเจ็ดและหกนะคะเด่นเจ็ดและหกฟันไปที่เจ็ดชั่วชั่ว <laughs> อันนี้แหละค่ะฟันไปที่เจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดหก ชุดสามตัวเด็ดเด็ดเจ็ดหกเก้านะคะเน้นไปที่เจ็ดเก้าและหกเก้า แล้วก็แปดหกเจ็ดสามเจ็ดแปดนะคะชุดสามตัวแปดเจ็ดสามเก้าแปดหกหกเจ็ดแปดนะคะวิ่งรูดเจ็ดและหกฟันไปที่เจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดหกนะคะเน้นที่เจ็ดเก้าและหกเก้าชุดเน้นชุดรองก็จะเป็นแปดหกเจ็ดสามเจ็ดแปดชุดสามตัวเจ็ดหกเก้าแปดเจ็ดสามเก้าแปดหกหกเจ็ดแปดหลายๆคนที่เคยติดตามแอดความหวังก็นี่แหละค่ะแนวทางแอดความหวังก็มีหลากหลายเนาะมีรายวันมีอะไรด้วยนะคะเข้าไปติดตามได้ก็กราบขอบพระคุณทุกๆข้อมูลนะจ๊ะทุกคนจ๋า และนะคะ หลายๆคนยังไม่รู้จัก ย่าป้อมย่าป้อมถือว่าเป็นนักคิดหน้าใหม่ที่ตอนนี้มาแรงแบบแซงทุกโค้งเออทุกคนค่ะย่าป้อมเนาะให้มานะคะสำหรับวันที่ยี่สิบสองนี้ก็คือหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าสำหรับย่าป้อมเนาะก็มีสูตรด้วยนะคะใครชอบคิดสูตรก็แคป แคปสูตรอะไปคิดเอา <laughs> ไปคิดเอาโลดนะคะขอบคุณทุกแนวทางนะคะทุกคนค่ะผ่านไปแล้วกี่กูรูนี่สามกูรูนะคะแล้วก็ตามกันมาติดๆที่อาจารย์โตนะคะแอดโตให้มาวันนี้นะคะวิ่งรูดหกนะคะวิ่งรูดหก หกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสำหรับชุดสองตัวนะคะชุดสี่ตัวก็จะเป็นเจ็ดเก้าหกเจ็ดนะคะเจ็ดเก้าหกเจ็ดชุดสามตัว เก้าหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกแปดเจ็ดหกแปดนะคะสำหรับแอตโตอุ้ยเห็นบอกนี่ สามสี่กูรูผ่านมานี่ก็คือเด่นหกและเจ็ด หกและเจ็ดที่เห็นไหมทำไมพี่เป้ถึงบอกว่าหกและเจ็ดมาแรงแซงทุกโค้งทุกทะลุโลกเออจะสิว่าจังใดเนาะ ก็ตามมาติดๆสำหรับแอดฟินิกนะคะแอดฟินิกปล่อยเร็ววันนี้นะแอดฟินิกให้เด่นหกและแปดเด่นหกและแปดนะคะทุกคนหกหก หกห้า หกศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ดและแปดเก้าชุดสี่ตัวหกเจ็ดแปดเก้านะคะหกหก หกห้า หกศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า หกเจ็ด แปดเก้าชุดวินสี่ตัวและสามตัวสำหรับแอดฟินิกนะคะสำหรับ คลิปนี้พอสำนี่ตาลาย <laughs> ขอบพระคุณทุกๆข้อมูลนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวเลขยังอีกเยอะนะคะ อีกเยอะมากมายอย่าลืมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่มันรู้สึกว่าสิว่าบันเทิงเลยว่ามันเครียด มันรู้สึกมันเครียด <laughs> เครียดแห้งบ่ได้เครียดธรรมดา เครียดแบบปิ้ว <laughs> กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ คลิปต่อไปก็จะยังมีอีก ยังมีอีก ซุ้มเจ้าสิพากันยืนงงในดงตัวเลขนี่แหละ ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามในค่ำคืนนี้สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา สาธุอ่ะสาธุอีกแล้ว <laughs> สาธุยังสาธุอีกแล้วนั่นแหละ สาธุขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนเพียงเพียงเล่นของเลยวะเออหมุนเนี่ยมันถือกับเลขที่ข่อยซื้อเนี่ยเด้อไอ้คนหมุนก็ได้กินข้าวแต่หัวเว้นแน่ เพื่อสิหมุนกับผู้สองทุ่มผู้หมุนกะให้มันมือมีเหื่อมีแฮง <laughs> เนาะพี่น้อง ยังมีอีกหลายกูรูนะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วย กดกระดิ่ง กดหมากกระแลงเออกดหมากกระแลงหมากกระดิ่งอันที่เป็นรูประฆังน่ะ เพราะว่าจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาพี่เป้อัพคลิปตัวเลขสวยๆ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเครียด <laughs> เรื่องเครียดเครียด เครียดกับตัวเลข <laughs> บ่ได้เครียดน้ำหยังเครียดกับตัวเลขมื้อนี้มื้อนี้วันพระมื้อนี้วันพระสิสิเบิ้ลอยู่บ่วะหุยวันพระมันมักเบิ้ลดิเนาะเอาเลยวะ งานนี้จะไผเป็นไผแหละอะขอให้โชคให้หมานให้ห่างให้มีกันสุขุสุคนเด้อขอบคุณหลายๆนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับอีกหลากหลายกูรูหลากหลายอาจารย์ขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย